ห้องอีก
ฟังเนาะ ว้าว
ห้องเนาะ
โอ้เป็นตาย่าน
เพื่อต้องขึ้นมาทางไหนเนาะ
ก็ขึ้นบ่น่าย่านนะ บ่น่าย่าน
อืม ตกรถอันเด้อจับดีๆเด้อ
ไอ้มนเจ้าตกนี่สีแดงขาหนูเด้อพ่อหนูรับปากกับพี่แดงว่าสิดูแลเจ้า
กลัว มีการรับปาก
เอาอีดีกว่า
นี่ครับผม
คันเจ้าเจ้าต้องจับแต่นั่นเด้อไอ้มด
เจ้าอยู่เจ้าอยู่
เขียนนะ เอาถุงมาใส่มือมาใส่ถุง
เย็นดี เย็นคัก
พอกันอย่างดี
ก็ขึ้นบ่ค่อยเย็น
เกิดพอดีเฮ็ดเป็นไม่ต้องขึ้นกัน
บรรยากาศ
ขึ้นลงออกกันมวนไหลออกกัน
ข้างบนครับผม
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
นี่ครับผม
มีหมดแล้ว
โอ้โห นี่ครับผม
ภาษาสวีเดนแข็งแรงแค่ไหน
กำลังขึ้น ใกล้จะขึ้นแล้วครับ
เนี่ยยุ่งเปล่า อย่าลมเด้อ
โอ้เย็นผมเย็นหูปุ๊บว่า
เมา
อืม
อย่าลมเด้อ
ไอตอนลงเย็นหูกัน
เมากัน คนเมาคนเมาลมกัน
นี่ครับผม ลงมาแล้วครับ เอาขาออกได้บนเด้อเขาเขาอยู่เด้อเออ
โอ้ดีดีตั้งแต่อันบอก
นี่
ดีตั้งแต่อันบอกผม เขาขาวหรอ
โอ้ขอบคุณครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ ตอนนี้ลงมาแล้วครับ
เขาโบกมือให้นะวันนี้ดีนะ
นี่พี่น้องคนร้ายด้วยครับ
เขาหัวเราะ เขาหัวเราะเรา
นี่ครับผม ขึ้นไปแล้วครับ ไฟไฟไฟ ใส่หน่อยก็จะดูหน่อย ไปแล้วครับ โอ้ฝากพี่ตอนน้องครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม